สวัสดีเจ้า วันนี้มาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือประจำวันพุธที่ 7 พฤษภาคม 2568 กันเจ้า เรามาดูสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนนะเจ้า แต่วานี้ภาคเหนือมีอากาศฮ้อนในตอนกลางวันโดยทั่วไปกับมีอากาศฮ้อนจัดในบางพื้นที่ โดยรายงานสูงสุดวัดอุณหภูมิได้ที่ 40.4 องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนเจ้า และบริเวณภาคเหนือนะเจ้า แต่ว่าก็มีฝนตกหนักในบางพื้นที่ โดยมีรายงานปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ 57.0 มิลลิเมตรที่อำเภอลี้จังหวัดลำปูนเจ้า ต่อไปเรามาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันกันนะเจ้า
พยากรณ์อากาศสำหรับภาคเหนือวันนี้ก็ยังคงเป็นลักษณะของความกดอากาศต่ำเจ้า ปกคลุมอยู่บริเวณประเทศไทยตอนบนก็เลยทำให้ในระยะนี้มีอากาศฮ้อนและก็มีอากาศฮ้อนจัดเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่เจ้าสำหรับภาพถ่ายดาวเทียมเจ้านี้ก็จะเห็นว่าภาคเหนือตอนบนของเฮามีกลุ่มเมฆเล็กน้อยนะเจ้าท้องฟ้าโปร่งมีเมฆบางส่วนเจ้าแต่ว่าในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างเจ้าลักษณะเมฆปกคลุมอยู่ในบางพื้นที่เจ้าสำหรับอากาศอุณหภูมิสูงสุดของตะวานี้ภาคเหนือโดยทั่วไปแล้วก็เป็นลักษณะอากาศร้อนแล้วก็มีอากาศร้อนจัดเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่โดยอุณหภูมิสูงสุดตะวานี้ 40.4 องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็อยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนจัดเจ้าการคาดหมายปริมาณฝนสะสม 24 ชั่วโมงต่างหน้าสำหรับวันนี้แล้วก็ทางด้านภาคเหนือของเฮาก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้อยู่แต่ว่าลดปริมาณและการกระจายลงไปแล้วส่วนมากแล้วก็จะอยู่ทางด้านภาคเหนือตอนล่างเจ้าโดยเฉพาะทางด้านรับลมมรสุมและก็ทางด้านซีกตะวันออกของภาคเหนือตอนล่างเจ้าสำหรับวันพรุ่งนี้ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้เจ้าเล็กน้อยในบางพื้นที่เจ้าการคาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงต่างหน้าของภาคเหนือตอนบนมีอากาศร้อนและก็มีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่โดยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่เจ้าโดยอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ 37-40 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันพุธ 24-28 องศาเซลเซียสภาคเหนือตอนล่างก็มีอากาศร้อนและก็มีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่เจ้าโดยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละ20ของพื้นที่แล้วก็มีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่โดยเจ้าส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่บริเวณจังหวัดตากกำแพงเพชรอุทัยธานีนครสวรรค์ทางด้านพิษณุโลกพิจิตรและก็ทางด้านเพชรบูรณ์เจ้าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ 38-40 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันพุธ 27-29 องศาเซลเซียสโดยลมที่พัดปกคลุมภาคเหนือของเฮาในระยะนี้เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับอัตราการระบายอากาศของภาคเหนือเฮาส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ในระดับระบายได้ดีจนถึงปานกลางเจ้า แล้วก็จะมีบางพื้นที่อาจจะระบายได้เล็กน้อยนะเจ้า อย่างเช่นจังหวัดลำปาง แพร่ กำแพงเพชร แล้วก็ทางด้านเพชรบูรณ์เจ้า
สุดท้ายนี้ภาคเหนือมีอากาศร้อนโดยทั่วไป และมีอากาศร้อนจัดในบางแห่ง โดยมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรง รวมทั้งดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ตัวนะเจ้า และหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 053-277919 หรือติดตามข่าวสารทางเว็บไซต์ Facebook และ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้เลยเจ้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน